ปลาสวายครับเพื่อน ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ1กิโลครับ ปลาสวายเหมือนเดิมครับก็แต้มนี้แต้มที่3แล้วครับปลาสวายเริ่มเข้าแล้วนะครับ อีกคิวครับเพื่อนๆ ได้ปลาสวายครับ ปลาสวายครับเพื่อนๆตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ2กิโลครับก็วันนี้ผมก็พาเพื่อนมาออกหมายยังคลอง รังสิตครับหน้าสนามกอล์ฟกุกบีครับเพื่อนๆก็วันนี้มาสายหน่อยครับก็ลงเหยื่อชุดแรกก็หมานแล้วครับได้ปลาสวายครับโอเคครับตามลุ้นกันต่อครับ ปลาสวายเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ เข้าเต็มปากเลยครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ1กิโลครับก็ สำหรับวันนี้ปลานิลปลาตะเพียนไม่เข้าครับเข้าแต่ปลาสวายครับสูตรเหยื่อสูตรนี้โอเคครับลุ้นกันต่อครับผมก็ว่าจะอยู่ หมายนี้จนถึงเย็นครับโอเคครับลุ้นกันต่อครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เย็นแล้วครับก็ประมาณ3 โมงแล้วครับ ก็ตอนนี้คือปลานิลปลาตะเพียนนี้ไม่เข้าเลยครับ ก็ที่รอนี่ก็คือปลาสวายอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่าปลาสวายขึ้นน้ำดีมากครับแล้วก็ ผมก็ได้มา2แต้มแล้วก็นะข้างๆก็ได้มา ปลาสวายมา2แต้มเหมือนกันครับแต่น้าเขาจะตัวใหญ่กว่าของผมครับน่าจะตัวนึงน่าจะมี5กิโลขึ้นครับน้าแกได้2ตัวเมื่อกี้ก็ไปช่วยแกตัก ปลาสวายขึ้นน้ำครับ ก็อยู่ต่อครับอยู่ต่อน่าจะอยู่ต่อถึงประมาณสัก5 โมงเย็นครับเพราะว่าผมมาถึงหมายนี่ ประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วครับ เผื่อตอนเย็นปลาสวายจะเข้ากินดีกว่านี้ครับสำหรับสูตรเหยื่อนี้ก็ ปลาตะเพียนปลานิลวันนี้ไม่เข้าครับเข้าแต่ปลาสวายครับเพื่อนๆโอเคครับก็ตามลุ้นกันต่อครับผมถ้าเกิดไม่มีปลาเข้ากินแล้วผมก็ จะขอตัวกลับบ้านครับตอนนี้ก็ลุ้นกันต่อครับว่าจะมีปลาสวายเข้ากินอีกไหมโอเคครับลุ้นกันต่อครับ ปลาสวายเหมือนเดิมครับเพื่อน ปลาสวายเหมือนเดิมครับก็แต้มนี้แต้มที่3แล้วครับปลาสวายเริ่มเข้าแล้วนะครับหน้าสนามกอล์ฟกรุงกวีครับโอเคครับลุ้นกันต่อครับอีกสักพักก็กลับบ้านแล้วครับโอเคครับลุ้นกันต่อครับ โอเคครับเพื่อนๆผมก็ว่าจะเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์กลับบ้านเลยครับ สำหรับวันนี้มาแค่ เทสเหยื่อครับไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาตกปลาครับเพราะพอดีเหยื่อที่ผมบ่มไว้1อาทิตย์ก็ครบรอบพอดีครับ ผมก็เลยมาเทสเหยื่อให้เพื่อนๆได้รับชมครับวันนี้ที่สนามกอล์ฟกรุงกวีครับ วันนี้ปลาสวายเขากินดีมากครับปลาสวายเริ่มเข้าแล้วนะครับเพื่อนๆที่ชอบตกปลาสวายครับ ปลาสวายนี่ขึ้นน้ำดีมากครับตอนนี้ก็ยังขึ้นน้ำอยู่เลย ถ้ามาเช้ากว่านี้ผมว่ามีสนุกแน่ครับวันนี้ แต่ว่ามาสายหน่อยครับวันนี้ โอเคครับก็ไม่เป็นไรครับก็คลิปนี้อาจจะ ไม่ยาวมากแล้วหรือว่าอาจเพื่อนๆอาจจะไม่สนุกครับเพราะว่าแค่มาเทสเหยื่อครับวันนี้ โอเคครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์กลับบ้านเลยแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาใหม่ครับ สำหรับสูตรเหยื่อสูตรนี้ที่ผมใช้ก็ มีส่วนผสมแค่3อย่างเองครับมีคนชอบเย่อสูตร2 1ถุง ขนมปังป่นขาว1ถุงแล้วก็รำสด1กิโลครับ ต้องขออภัยเสียงรถเสียงไฟเลนด้วยครับเพื่อนๆก็หน้าสนามกอล์ฟกรุงกวีก็รถค่อนข้างเยอะครับ สำหรับหมายนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เคยมาแล้วก็ มาตามพิกัดผมได้ครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ไม่เคยมาเดี๋ยวผมลงพิกัดไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ โอเคครับก็ขอตัวเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์กลับบ้านเลยครับแล้วค่อยมาชมผลงานวันนี้กันครับวันนี้รอดแห้วครับเพื่อนๆโอเคครับก็ขอเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์สักครู่ครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์เสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับชมผลงานปลารวมวันนี้กันเลยครับ ผลงานวันนี้ครับเพื่อนๆก็ได้ปลาสวายมา3แต้มครับ ก็วันนี้รอดแห้วครับเพื่อนๆ ก็สูตรเหยื่อสูตรนี้ก็ถือว่าผ่านครับสำหรับหมายหน้าสนามกอล์ฟคุณกวีครับ ปลาสวายก็ไซส์ประมาณ1กิโลถึง2กิโลครับ ตัวละประมาณ2กิโล ได้มา3แต้มครับเพื่อนๆโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยครับชมผลงานเลยครับ ปลาสวายครับเพื่อนๆก็ ไซส์สวยมากครับ ได้มา3แต้มครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็ได้มา3แต้มครับเพื่อนๆรอดแห้วครับสำหรับวันนี้ส่วนปลานิลปลาตะเพียนไม่เข้าครับปลาสวายเข้าครับโอเคครับหมายนี้ปลาสวายเข้าแล้วนะครับพิกัดหมายอยู่ใต้คลิปครับโอเคครับเจอกันEPหน้าครับ